อ่าเดี๋ยวขอไปดู เยาวชนของเราหน่อยว่าที่เราประคบประหงมไว้บ้านบ้านเราเป็นไงบ้างตอนนี้ มี ลิเบโร ลิเบโรตอนนี้ skill move ห้า weak ห้าละโอเค พี่ไปอัดเรื่องของ นี่เพิ่ม Attack Work Rate ด้วยเป็น high ให้เป็น high แล้วก็อัดเรื่องของพวกการยิงไปด้วย โอเค Mobile Strike อ่ะฟอร์เชสตรงนี้แหละ แล้วก็ ทบอยู่ไหนทบอืม บวกมาสี่ stat เลยเว้ยทบโอเค นี่พี่บวกเรื่องยิงอยู่ปะ Mobile Strike เรื่อง speed ฟอร์เชส เรื่อง speed เรื่องยิงนิดนึงก่อน เดี๋ยวค่อยไป balance นูซ่า นูซ่า speed เริ่มได้แล้ว work rate ได้ โอเค เดี๋ยวพี่อัด weak foot หน่อย เพิ่ม weak foot ด้วย พี่ว่าเดี๋ยวพ่อพี่จะซื้อไอ้นั่นเลยนะ ซื้อเลยนี่ไหมไอ้นูซ่ากับไอ้น่ะ จะได้เอาเข้าทีมมาก่อน อย่างน้อยก็เป็นของเรา ไหนนะนูซ่า ปันมานะ อันนี้มันล้านห้ามั้ง นูซ่าน่าจะแพงกว่าปะ Settle by option จี สามล้านหนึ่ง ไป มาทีมเราแล้วอ๋อ ต้องทำสัญญาก่อน อ่า เนโกมาอยู่กับพี่มา อยู่กับพี่อ่ะบอกเลย โค้ชธนงทวยครับผม คงควรคอย ขอเรียนเชิญทั้งคู่เนี่ยครับผมมา นั่ง ค่าเหนื่อยสามพันสามให้เป็นผู้เล่นคนสำคัญไป เราจะปั้นในสี่ปี อยู่กับพี่เอาไปเลยห้าปี release clause ไม่เอา โอเค ค่าเหนื่อยไม่แพง สองพันสาม ค่าเซ็นสองหมื่นนะ เอาไปเลย เอาไปเลย นูซ่าเป็นของเราแล้ว เกรดอะไรเนาะ เกรด A โอเค เดี๋ยวนะ แล้วก็ใครคนเนาะ ลิเบโลเหรอ เดี๋ยวนะ อ้าว แล้วลิเบโล โอเค เดี๋ยวขอไปเช็คจำนวนเงินแป๊บหนึ่ง เราอยู่ที่สามล้าน โอเค รู้เรื่องกระเบื้องราวนะ มา นี่เรามาเซ็นลิเบโลต่อ important ไป ห้าปี แอปเซฟซิ ไม่มี release cost ต้องการสิบล้าน ไม่ไม่ไม่ มันถูกไป ที่จะขายสี่สิบห้าสิบนู่น ค่าเหนื่อยเขาอยู่ที่พันสี่ งั้นให้ให้เท่าคนเมื่อกี้เลย ให้เท่านูซ่าไปสองล้าน แล้วก็ไอ้นี่หมื่นห้า หมื่นสี่ โอเค happy สวยสวย อ่านผิดพี่นะ โอเค โอเค แล้วเราก็เรียบร้อย ได้ริเบโลแล้วก็ นูซ่าเข้าทีมอย่างถาวรละ สัตว์ปั้นให้ มันจะเกี่ยวไหมถ้าเกิดเรายืมยืมก่อนเรามาซื้อเนี่ย มันจะเข้าทีมเราง่ายกว่า ไม่แน่นะ มันจะมีแบบ เขาเรียกอะไรมีสายสัมพันธ์นิดๆอะไรหน่อยๆ Objective พอพี่จำได้มันให้เซ็นหลังหรือเปล่า อ่า ยังไม่ได้เซ็นสัญญา จากยัง Academy กองหลังตำแหน่งตำแหน่งหลัง โอเค อย่างสตาร์ มีกองหน้าอ่ะเดี๋ยวเช็ค potential ก่อน นี่หลัง ไม่มีใครเด็ดๆเหรอ ไหนเราลองดึงหลังมาสักตัวหนึ่งก่อน Side Player ดึงเพื่อเอาใจบอร์ดหน่อยสิ อ่าหนึ่งทับสามละโอเค เราต้องเซ็นอีกสองตัวนะ แต่แบบไหนทั้งทีพี่อยากได้ตัวดีๆสักหน่อย งั้นเดี๋ยวรออีกสักรอบหนึ่งรออีกสักช่วงตลาดหนึ่งแล้วกัน อย่าลืมเตือนด้วยล่ะ อย่างวะ นูซ่าเหรอ มาสโมสร อ๋อ นูซ่า นูซ่า เพิ่งจะมานะ อยู่กันมานานแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> อยู่มันจะเป็นปีแล้ว เพิ่งมี cutscene เข้า ทีนี้เรามาแวะมาช้อปปิ้งแป๊บนึงก่อนนะ แวะช้อปปิ้ง อ่า บอกเลยอยู่พี่ฟอร์มดีทุกตัวนี่ อันนี้ใครเนี่ย ลุค อามอส ซี เอ็ม มันก็มีเขียวหลายช่องไว้ อ่ะ shortlist ก่อน เผื่อเซ็นฟรี ร็อกกี้ ล็อกเยอร์ อันนี้ ซี บี เฮ้ย หลัง สูงหกฟุต ยู เอส วิท shortlist ไว้ อันนี้ใคร แบ็คขวามิดเดิลสโบทอมมี่สมิธ ไม่รู้ของฟรีเซนไว้ เมอร์ฟี่ เมอร์ฟี่ ไม่ อ๋อ แม็กโกดิด เดวิด เดวิด แม็กโกดิด ทำไมชื่อคุณจังเลย อายุสามสิบห้าปีกองหน้ากองหน้าเราเหลือเหลือไปแล้วตอนนี้ กอร์ดอน ไรอัม กอร์ดอน อ๋อไม่ว่าง ปีกขวา อืม ไม่รู้ช็อตไปก่อนของฟรี <laughs> อาร์ บี อีกแล้วตัวนี้ ดันบียูไนเต็ด แต่อย่าลืมนะว่าเงินเราก็ไม่ได้เยอะนะ เงินเซ็น อาจจะต้องไปปรับฐานนิดนึง เดลาฟูเต้ของใครเนี่ย พลังไม่มาแล้ว มิโตมาพลังมาแล้ว เอ็นยับบี้ตั้งแต่ตั้งแต่ตัวนี้เนาะ โอเค แบ็คขวา อาร์ ดับเบิลยู บี speed ก็โอเคอยู่แล้ว อืม stamina ดี strength ดี แข็งแกร่งด้วย สูงบอ สูงเท่าไหร่นะ ความสูงเขาอยู่ไหนวะ ห้าฟุตสิบนิ้ว โอเค มี speed dribble ด้วย อืม งั้นตัวนี้เซน เซนฟรี ไม่มากูโอ้ย เอ็น ดับเบิลยู อันนี้ free transfer อายุ ยี่สิบแปด ปี เป็น ซี เอ็ม ก็ได้ ซี เอ็ม ก็ดี weak foot สี่ ห้าฟุตแปด skill move สาม มี finesse shot เอ้ย finesse shot พี่ชอบ finesse shot โอ้แต่พลังมันแรงดูดีจังวะ shot power ยิงแรงด้วย long shot ก็ดี ว้าว long shot taker มีพร้อม finesse shot เอาเป็น ซี เอ็ม เซน อ่ะ ให้ตัวเองใช้ สามพัน เมียใช้สักพัน ลูกใช้สักพันนะ สี่พันก่อนแล้วกัน เพราะ weekly budget เราเหลือหมื่น อ่า ไม่จอย น้อยไปว่ะ น้อยไป น้อยไป โอเค เราเมื่อกี้เราถึงไหนตัวไหนละ โอ้ เอ็นยับบี้ อยากที่จริงอยากได้ตัวนี้นะ แบ็คขวา อามอส นะ สัญชาติอังกฤษ อืม ห้าฟุต ซี เอ็ม เหรอ ซี เอ็ม ไม่รู้ เซ็นไว้ก่อน พลังก็กลางๆ อ่ะ สามปีก็ได้ สามปีแล้วก็ขายเขาละ แอปเซต หกพันเก้า ยิงลงยี่สิบนัดแสนห้าแพง อ่า ช่วยกันแปลเลยนะ ลบ อ่า แล้วก็ค่าเซ็น อันเนี้ยพี่ขอสักหก หกพันได้ไหม แล้วก็ค่าเซ็นสักครึ่งหนึ่ง สามหมื่น เขาต้องเอาไปเซ็นอีกหลายตัว โอ้โห ขอแปดพันกับหกหมื่นเก้า หนักกว่าเดิมอีก เจ็ดพันห้าไป เจ็ดพันห้า เขาเข้าใจว่ามีแบบค่ารถค่าบ้านนะ แต่ว่าก็ต้องช่วยๆกันหน่อยนะ เรากำลังสโมสรกำลังจะขึ้น กำลังจะขึ้นเนี่ย อ่า ห้าหมื่นไป ลุคอมอส ปีหน้ามาช่วยกันที่ โอ้โห อ่า ไป แปดพันก็แปดพัน นะ แสดงว่ามีค่าเมียเมียน้อยด้วย เดี๋ยวปีหน้ามาช่วยกันพรีเมียร์ลีกหน่อย ไม่หรอกพี่ก็เซ็นไว้เผื่อเอามาขาย <laughs> หาตังค์หน่อยอะ อย่างน้อยก็เออ ขายได้ประมาณแสนเจ็ดแปดแสนก็โอเค อย่างน้อยก็ได้ตังค์เนี่ยค่าตัวเขาอยู่ที่ล้านเจ็ดไง เออ อย่างน้อยขายได้ล้านเจ็ดก็กำไรละ ก็เอามาได้ ก็เอามาได้ เอามาของฟรีไปก่อน เซ็นต่อ เดี๋ยวนี้พี่ขออนุญาตลบไปก่อน จะเอาแต่ตัวที่ free transfer อันนี้ตัวที่ first ให้ดู ลาฟูเต้ เอ็นยัมบี้ โอเคค้างไปก่อนค้างไปที่ เอ็นยัมบี้ เอ็นยัมบี้พี่อยากได้มันว่ะ อันนี้หลัง หกฟุตมีทุ่มด้วย เขาอยู่ทีมชาติอะไรวะเนี่ย เอส ที รูเซีย คือทีมชาติอะไรวะน่ะ แต่พลังมันดีนะ เฮ้ย ดูสิ speed เก้าสิบ แปดสิบ เก้าสิบเลยนะ speed ดี แข็งแกร่งไหม jumping ได้ แข็งแกร่งอยู่นะ เจ็ดสิบแปด สูงเท่าไหร่ หกฟุต อ๋อ ไม่สูงมาก แต่ก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ อืม standard tackle เจ็ดสิบเอ็ด นะ แต่เรื่องหลังไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่ หรือว่ามันเหมาะแบ็กวะตัวนี้ น่าจะเหมาะแบ็กมากกว่าเนาะ น่าจะเหมาะแบ็กขวา สมิธ อยู่บิ๊ก ทอมมี่ สมิธ อยู่แบ็กขวา บิดเดิลสโบร เออ อายุ สามสิบ ปี เดี๋ยวลองดูเด็กๆสิ อันนี้ สามสิบเอ็ด อันนี้ ยี่สิบหก แบ็กขวา ซี เอ็ม สัดส่วนส่วนสูง ห้าฟุตแปดนิ้ว นะ ดูแล้วน่าจะส่งแบ็กนี่แหละ น่าจะส่งแบ็ก speed ใช้ได้ jumping ดี เออ stamina fit ด้วย standard tackle ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ขอดูพวกเรื่องของ vision ก็กลางๆ เหลืองๆ เออ ไอตัวนี้น่าสนใจเว้ย ไรอันสมิธ น่าสนใจนะ สมิธที่น่าสนใจว่ะ แบ็คขวา อ่า player ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอามึงก็ได้วะ เออ มี long pass early cross เซนก็ได้เหรอ อุ้ย เดี๋ยวนะ พลังมันดีนะเนี่ย คิลา คิลานี่ อเล็กซานโด คิลานี่ อืม speed โอเค balance ดีด้วยนะ stamina มี commercial aggressive vision เป็นไง vision ไม่ค่อยดีมาก vision อาจจะจ่ายบอลแยกไกลๆนะ แต่มันก็มี skill long pass นะ มันอาจจะดีอยู่นะ crossing โอเค เฮ้ย แบ็คขวาตัวนี้น่าสนใจออกเป็นปีกก็ได้ด้วย long shot shot power ครบหมดเลยเว้ย เฮ้ย เอาสิ อยู่ทีมไหนวะเนี่ย โถ่ไอ้กูดูหางมึงมาตั้งนาน กูลบแม่งอุ้ยมันไม่อยากอยู่ทีมเราไอ้ว่ะเอ้ย อุตส่าห์หาเพชรในตมเจอ อ่ะ เดี๋ยวโกนี่ก่อนนะจอแดน อืมแต่พลังพลังเป็นไงบ้างฝั่งโก ก็เหลืองๆกลางๆนะจอแดนอาเชอร์ไม่ไรของฟรีเซ็นไว้ก่อน อุตส่าห์ชมมาตั้งนาน อ่ะได้โกมาอีกตัวเดี๋ยว อันนี้พวกนี้มันจะมาปีหน้านะ อันนี้เซ็น free transfer ไว้ก่อน แต่อยากได้แบ็คขวาตัวนึงกี้ว่ะ นะ เดี๋ยวพี่ไป shortlist ทิ้งมันไว้ก่อนดีกว่าเผื่อมันแบบไม่มีทีมไหนเซ็นเราได้ไปเซ็นมัน ติดใจมาก อันนี้ค่าตัวเจ็ดแสน ประเทศไหนวะเนี่ย อันนี้น่าจะเหมาะเป็นแบ็ค เอาเซ็นเซ็นให้หมด สองหมื่นเก้านะ แล้วก็รีมูฟโบนัสออกไป สี่พันสี่ ผมว่าเซ็นไอ้กังลูกฮังการีเนี่ย เดี๋ยวว่าจะลองเซ็นดู จาน้อย จาน้อยครับ จาน้อย โดนาเซีย โอ้ ค่าตัวหนึ่งล้าน โอเค ซ้าย ฮังการีเหมือนกัน เฮ้ย เดี๋ยวซื้อมาคู่กันเลยเนี่ยฮะ ชาติฮังการี โอเค เดี๋ยว ลีกต่อไปลีกวันปะชาย ไอเดี๋ยวโจฟีซานเฟอร์นี่เราใช้ในงานได้เลยนี่หว่า อาร์ เอ็ม ตัวนี้ฮังการีเหมือนกัน ฮังการีเยอะจังเลยอะ แต่ อาร์ เอ็ม พี่ไม่ค่อยซีเรียสแล้วพี่มี อเล็กซ์ แต่มันนี้ก็แก่แล้วเว้ย สมิธ เอ็นยัมบี้ อ่ะ เอ็นยัมบี้สักรอบหนึ่ง เอ็นยัมบี้อยากได้ เอาตัวนี้มันไม่มา น่าจะประมาณนี้พอแล้วมั้ง ได้กี่ตัวแล้วสี่ สาม หนึ่ง สอง สาม ได้ตัวตะกี้สี่ เดี๋ยวรอตัวนี้อีกตัวหนึ่ง จะได้เป็นห้าตัว ตัวนี้พลังมันดีนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป เนโก้ แล้วตัวไหนที่มันอยู่ฮังการีอีกตัวหนึ่งวะ อ๋อ นี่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  เราจะเป็นสัญชาติฮังการีแล้ว อ่ะ รอบที่แล้วพี่ให้มันน้อยไปใช่ไหม น้อยนะเนี่ย รีเลทคอร์สไม่เม เจ็ดพันห้า ลงยี่สิบนัดแสนหก โบนัสอะไปก่อนเลย ทีมผมไม่ได้รวยมากครับผม แป๊บแป๊บตังจะหมดอยู่แล้ว ขอเจ็ดพันเก้า นี่ห้าหมื่น โอเค เดี๋ยว เอาละ นี่เราจะฮังการีครบทีมไหมเนี่ย เอาพวกนี้มาเตะบอลถ้วยดีไหมพวกฮังการีทั้งหลายเนี่ย ไหนๆเราก็ฮังการีมาสองตัวแล้ว เออ ฮังการีเราเยอะว่ะ ฮังการีเนี่ยมีตัวอะไรแบบเด็ดๆดังๆบ้างตอนนี้ โซบอสไลน์ปะเราโซบอสไลน์ก็อยู่ฮังการีปะ นะ มี speed ดี เอาเซน อ่ะเอาตัวนี้มันไม่มาเรา ใช่ใช่ เหลือเอ็นยัมบี้ พี่อยากได้เอ็นยัมบี้เนี่ย ไก่แบ็คขวาเป็นเยี่ยมตอนแรกที่พี่ลบไปละ เอ็นโกมา นะ ส่วนโกเนี่ยพี่ว่ามันมันมันเตี้ยไปนะสำหรับพี่ ห้าฟุตสิบ จริงๆพลังแฝงมันเยอะนะ มี long pass สวย come from cross เซฟเซฟด้วยขา อารมณ์เหมือน ดี เค อาร์ เซฟขาดี นะ พลังแฝงมันเยอะดีมากเลย น่าสนใจ อ่ะ เดี๋ยวลองดูซิว่ามันถ้าไม่เกินพัน ดูค่าเหนื่อยมันหน่อยสิ เอาไปห้าปี อ่าแอปเซป สามพันสองนะ ขอตบมาหน่อย ตบมาหน่อย พี่ โอเคดิวเลยวะสามพันสอง ประมาณนี้ก่อน ตังค์จะหมดแล้ว ตังค์จะหมดแล้ว เราต้องแบบ ชะลอตังค์ไว้หน่อย เผื่อแบบมีเซ็นสัญญาเซ็นสำคัญอะไรสักอย่าง แล้วก็เราไม่ไม่มีตังค์ขึ้นมาเลยยุ่งเลย มันจะต้องชะลอไว้ก่อนตรงนี้ เหลืออยู่หลักแสนเองเราอะ น้อยจัดๆมาเดี๋ยวสรุปกันซิว่าเราเซ็นอะไรมามั่งนะ นี่คือช่วงต้นฤดูกาลนะ มีสกอตไนท์ เจสันไนท์ นูซ่า ริเบโล อันนี้เราเซ็นเข้าทีมเรียบร้อยแล้ว ไอ้นูซ่ากับริเบโลที่เรายืมมานะ เรียบร้อยเข้าทีม อาซาร์ฟรีทันเฟิร์น แมคโควัตเนี่ยไม่ได้ใช้เลยเนี่ยป่านนี้ อีนะอารัดดิน ดอยเบิร์ก บักดอบ สุดเกียน อันนี้อามัดมาโตฟี อามอสเดี๋ยวเข้าฤดูกาลหน้า โอ้ยนี่ทีมเดียวกันด้วยเหรอ อยู่ควีนสปาร์คเรนเจอร์ทั้งคู่เลย มาแพ็คคู่ไว้เฮ้ย นะ ดอนนาเซียน ดอนนาเซียนเหรอ เดือนกองหลัง อันนี้ free transfer มาสองตัว สามตัวเหรอ โอเค สามตัว free transfer นาจี้อยู่ฮังการีนะฮะ แล้วก็ รัสเซีย เกสเลอร์ครับผม อยู่ฮังการีเช่นเดียวกันนะฮะ ตัวนี้พลังดีนะ ทำเป็นเล่นไป อ่า เดี๋ยวจะลองไปลองเล่นดูไอ้พวกนี้ดู มีสามตัว โอเค นาจี้ลงโกลง แล้วก็ เคเลสเลอร์ เคเลสเลอร์ อ่านชื่อถูกหรือเปล่าไม่รู้ ไหนขอลองดูหน่อยสิ อ่านยังบอลยังไม่ถึงเลย นี่แน่ฮาริสัน อุ้ย ใครเข้าไปวะ โอ้ย มัน มันเหนียว มันแข็งอยู่นะ ยกไป เป๊ะ อืม เกือบเป๊ะ เกือบ assist ไป สกอต อู้ไม่ยิงทันทีจังหวะแรกวะ อ้าว จุดโทษดิ สวย อือหือโดนเซฟครั้งแรกวะ โอเค เราลองไปที่แบ็กซ้ายมั้งสิ นาจิ เฮ้ย บอลห่างทางนิดหน่อยแต่ว่า มีตัวความสูงใหญ่อยู่ โอ้ย ชิบหายแล้ว <laughs> เกือบไป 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 แม็กนามีครับ ไปที่ไนท์ เคลสเซอร์ หนูซ่า เรียบร้อย อุ้ย what เฟิบ โอเค เนี่ยตัวมันเล็กนะ ดูดิ มันเทียบกับของหลังนี้มันเล็กจัดเลย ไอโกตัวนี้ สกอต ขาวกลางมาสวย ไม่ล้ำ ไม่ล้ำ ต่อยที่ จ่ายให้เพื่อน ยิง ยิง เออ หนูซ่า โอ้ย ลื่นลื่นล้ม โหโขมำไปเลย เขินเลยดิมึง เขินเลยดิ เขินเลยกูรู้นะว่า อืม ไปล้มล้มหน้าประตู หลบมาหนึ่ง เขินก่อน แม็กหน้าหมี โอ้โหชนคานเอ้ย เอ้ย อุ๊ย อุ๊ย โอ้ยไงโชว์เซฟไปถึงดีด่าแลนโอ้ยผมตัวเล็กแล้วไงครับผมผมก็เซฟนะครับผมนี่ วิ่งไปเพื่อนวิ่งไป บอกให้วิ่ง ขบวนแล้วกัน นี่เปิดแบบไขว้จ่ายมาที่นาจี้อย่าบอกนะว่ายิง <laughs> ยิงแป๊ก นี่นะ โถบเอาไซส์เรียบร้อยโอ้โหเสา เสา อ๋ออ่าหนึ่งหนึ่งชิบหายแล้ว ขบวนไปเปลี่ยนแกนสวย วิ่งสอดไปเพื่อนสอดไปเยี่ยม นี่แน่โอ้โหงามงามลิเบโร่ ตัวไม่อยากจะขายน่ารักครับผมเอากันใหญ่แล้ว <laughs> โอ้เย็ดไม่โชว์ศักยภาพ เซฟกันใหญ่เลยไว้ด่าเล่น ปึ๊บอุ้ย โอ้ยนาทีบาปอ่ะเนี่ย จริงๆมันมันก็มงไม่ได้สูงนะแต่โกมัน นอนรับบอลซะงั้น มงเสาแรกอาเชิญจ้า โกมันโตเล็กไปป่ะอืมแต่พี่แต่พี่ไม่ได้โทษโกนะเออแต่ลูกเงี้ยโกมันเหมือนระบบเกมมันจะทำให้โกตกใจง่ายขึ้นไม่รู้ วืดเฉย ไม่โทษไม่โทษ แต่บอกให้รู้ โอ้ยจานแม่งเล่นหนักเล่นหนักแดงไปดิ แดงอยู่แล้วโอ้โหเล่นอย่างนี้ วอซอ เอาเอาทีบาปหน่อยเว้ย อาริสันกลางโล่งๆเลยเนี่ยเฮ้ย ข้างบนแล้วกันเรียบร้อยบาปกว่า ทรป ยังไงฮะนี่ไม่มาหาจานแดงชื่ออะไรวะธนงทวยนะ ดีใจกันใหญ่ ถ้าคิดเรื่องของคนบาปเนี่ยเราบาปกว่าอยู่แล้วนะนาทีบาป โอเคสามสองสามสอง อารมณ์เหมือนชักกระตุกนะ เอ๊ธนงถ้วยบอกไปฝึกมาใหม่นะ อือหือคิดจะเป็นคนบาปนี่ต้องบาปหนาๆหน่อยนะ